เอ้าเกือบมันเหยียบ อุ้ย
อ๋อมันหา
อุ้ยอะ ปาดเอามีดมายังสั่น เก็บไว้ไปนี่ไปกินโดนๆซุ่มเหลือกระปุกก็ใส่ถุงไว้จะกิน กินในถุงก่อน ในถุงบ่จะค่อยมากินในกระปุก สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> มากับสาวปาม นะครับ ป้ากล้วยหลายๆนี่อยากกินของหวานเพิ่นว่าสิหากล้วยไปเฮ็ดกล้วยฉาบ ไปกันพี่น้อง อุปกรณ์พร้อมนี่มีดได้มีดมาพร้อมแล้วไปไปเบิ่งกันมีบ่เนาะกล้วยแก่นี่เนาะ ครับเป็นกล้วยอยู่หลังบ้านครับตอนนี้กำลังออกปีเนาะครับเนาะ โอ้ นี่กำลังกำลังเป็นปี บอยเอียงตะกแตนมันกินบ่อันนี้ อันนี้น้อยหน่อยอยู่นี่ <laughs> เฮ็ดท่านใดได้น้อยหน่อยอยู่ มีบ่เนาะ อู้ ถ้าพุ่นพุ่น หลังคาพุ่น พุ่นหลังคาพุ่นสูงสูงพุ่นเริ่มใหญ่ละได้บ่แม่ตัวนั้น ตัวสูงพุ่น มีห้างนก โอ้
ไม่ใช่ได้ง่าย
ท่านได้ใหญ่ หวีนี่ก็ท่านได้ใหญ่อยู่ หวีนี่ก็น้อยบ่ อู้ตัวนั้นก็ เนี่ย
ยาว่ามาเอาตัวข้อ
ตัวข้อหัก ใช่
อืม
ต้นนี้นะ
ข้อมันหักมันโตดลงมานี่
ฮะ เอ้าเกือบมันเหยียบ อุ้ย
อ๋อมันหัก
อุ้ยอะ ปาดเอามีดมายังสั่น
มันหักข้อมันหักลงมา
อุ้ยอะ เอาถือมีดเบิ่ง อุ้ยอะ อุ้ยอะ
มันหนักหลาย
บ่ได้บ่ได้ย่างเขามาเบิ่งอย่าอย่าพี่น้องอย่า มันหักไหม บ่แม่นฟันเนาะมันหักเนาะโอ้จนดำเบิดแล้ว บูน่ะเขี้ยบักใหญ่ ปานยกขึ้นบ่เจ้า
มันก็เบรกลงมาจาก
อะ ใส่เมียแบกตัดออก โอ้ อย่าเพิ่งงานมันตัดมันขาด บัวขาวเตะเทียวเดียวเลยนี่แม่
เอาไปเรียน
อ๋อ ตัวนั้นนะ ลงมา ปาด
ออกไป เออ นะ
จักโลนี่ เบิ่งพี่น้อง จักหวี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบหวีสิบเอ็ดหวี
อันอันน่ะ
กล้วยน้ำว้าเนาะกล้วยน้ำว้าเห็นบ่ กล้วยน้ำว้าอาดบัดนี้สิเอาไป เทิงเฮ็ดกล้วยฉาบเทิงบ่มบัดนี้ เอ้า มีแนวล้างปากแล้วบัดนี้มีของหวานกินยามหลังอาหารแล้วครับพี่น้องไปไปเฮ็ดกันครับผม บีบบักนาวใส่เฮ็ดหยังนี่
บ่ให้มันดำ
บ่ให้มันดำบ่ให้มันแหลนะครับเนาะ
ล้างยาง
หลังยางกล้วยว่าซ่าน ทั้งหมดนี่เลยเหรอ เยอะขนาดนั้นเลย
ก็ครั้งเดียวไง
ซิมตอนหนึ่งฟังเสียงด้วยครับ เริ่มกรอบแล้วครับ
พอแล้ว แบบมันจะไม่บุบบับบุบบับอะกล้วยมันจะอยู่เฉยๆได้ยัง
น่าจะได้แล้วลองชิมมึงทีละ
ถ้ากรอบแล้วก็ได้แล้วแหละ
ได้แล้วแหละ
เดี๋ยวมาแค่นั้นนะคะ
นะครับ สีเหลืองสวยเลยครับ ทอดเวลาทอดใช้เวลาทอดประมาณแปดถึงเก้านาทีนะครับผม ตีไป สิบนาทีอะไรครับ สิบนาทีบวกลบ สาวปามมาเคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันเหนียวพุ่นละครับ
มันตั้งไม่ได้เลย
เป็น ครับน้ำตาลเริ่ม ข้นแล้วครับ เริ่มข้นจนแบบ แข็งเอเล่เลยครับ <laughs> เราก็หยิบใส่กล้วยลงไปนะครับผม
ใส่สิ เอามายังขาตั้งกล่องก็ตั้งบ่ได้
หมดเลยไหมทั้งเรือ เบิดเลย คนได้ไหมเนี่ย เต็มกระทะเลยครับ กล้วยสามหวี
กระมังกูเหลือเกิน
นะครับน้ำตาลจะเป็นเกล็ดจับอยู่ที่ ชิ้นกล้วยนะครับ
กูว่าไม่ต้องลงแล้วล่ะ
พอแล้ว
มัน มันไม่น่าดู
เราก็จะใส่กระปุกไว้แบบนี้นะครับเนาะนี่เป็นกระปุก ขนมเก่า เก็บไว้แบบนี้ไปกินโดนๆซุ่มเหลือกระปุกก็ใส่ถุงไว้แต่กิน กินในถุงก่อน ในถุงมันจะค่อยมากินในกระปุก รับรองกินจนเจ็บปากกันเลยครับพี่น้อง <laughs> แซ่บแซ่บผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดแซ่บ ผู้เฮ็ดนี่แซ่บคัก
เฮ็ดอยู่เบิดมื้อ
<laughs>